มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่ ไปให้การช่วยเหลือสองแม่ลูกที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง ทุกวันนี้หาเลี้ยงชีพด้วยการทอดไข่เจียวขายค่ะ เงินที่ได้หวังจะนำมารักษาโรค และต่อชีวิตให้ยืนยาวมากยิ่งขึ้น ชีวิตทุกวันนี้เผชิญกับความยากลำบากอะไรบ้าง ไปติดตามด้วยกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
จากกรณีที่โซเชียลมีเดียมีการเผยแพร่เรื่องราวของผ่องศรีหรือไอซ์อายุ 37 ปี ซึ่งป่วยเป็นโรคมะเร็งในช่องปากจนต้องตัดลิ้นออก ความทนทุกข์ทรมานของร่างกายยังต้องสู้แล้ว หน้าที่ที่ต้องสู้อีกนั่นก็คือ หน้าที่แม่ผ่องศรีอยู่กินกับสามีคู่ชีวิต ยึดอาชีพขายข้าวไข่เจียว เพื่อเยียวยาทุกอย่าง ขายตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงตี 2 จะเหน็ดเหนื่อยยังไง ไม่เคยท้อ ถึงร่างกายไม่ถึงร้อย ไม่เคยว่า เพราะเงินที่ได้มาต้องเป็นค่าอยู่ค่ากินของคนในครอบครัว ไหนจะค่าเรียนลูกทั้งสองคน ไหนจะค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าลงทุนซื้อของ และค่าอยู่ค่ายา รักษาตัวเอง
แทน แทนและ หรือที่บ้านนี่แหละแล้วแจ้งให้แจ้งไปซื้อนั่นซื้อนี่ ให้แจ้ง20 30ก็ตายเลย แต่พอเปิดปุ๊บ ทุกอย่าง จบเลย
ล่าสุดนักธุรกิจดัง นันทวัญชยาภาจิตประพันธ์ หรือพี่แหม่ม เจ้าของโครงการ พี่แหม่มหัวใจใหญ่กว่ามะเร็ง ยกทีมช่วยอีกแรง เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้ วันนี้พี่แหม่มพร้อมทีมงานและแพทย์แผนไทย เข้าให้การดูแลช่วยเหลือ รวมทั้งช่วยเหมาซื้อข้าวไข่เจียวที่ขายกันทั้งหมด แจกจ่ายให้กับลูกค้าที่มารอซื้อ
สำหรับคุณแม่นักสู้ที่ต้องต่อสู้กับมะเร็งพร้อมกับต้องดูแลลูกชายที่เป็นมะเร็งด้วยทั้งสองท่าน ซึ่งหนักหนาสาหัสมากเลยนะคะ พี่แหม่มก็ขอเป็นกำลังใจให้ และพี่แหม่มก็ขอชวนเชิญแฟนเพจนะคะ ช่วยกันส่งกำลังใจให้ครอบครัวนี้นะคะ ร่วมกันส่งกำลังใจเพื่อที่เขาจะได้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะคะ
น้ำใจของพี่แหม่มหัวใจใหญ่กว่ามะเร็งได้เดินทางไปช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งผู้ยากไร้หนทางทุกแห่งต้องคารวะในน้ำใจคารวะในการให้ของผู้ให้ตลอดกาลพี่แหม่มหัวใจใหญ่กว่ามะเร็งและทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว. เอ็มเฮิร์ฟดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ